พี่คะเดี๋ยวขึ้นมาซ่อมห้องน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะคะ พอดีน้ำมันไม่ไหลอะค่ะพี่
ผมไม่ได้เป็นช่างประปาครับ
เป็นเจ้าของสวนเหรอคะ
ผมเป็นกรรมการบริษัทครับ
<laughs> ประธานบริษัทเหรอคะ
ใช่ใช่
ขอโทษค่ะ
ผมเป็นประธานครับ
เลือกสีเสื้อให้เข้ากับธรรมชาติ
ฮะ มาถ่ายผมได้ไงผมเป็นกรรมการบริษัทนะครับ
เป็นประธานบริษัท อันนี้ลูกประธาน
ขออนุญาตผมยังครับ
ประธานบริษัทเขาขยันขันแข็งกันจริงๆอะ ท่านประธานควบคุมเอง
เราต้นไม้มาให้ ต้นเล็กๆต้นเล็กๆอ่ะ
ต้นเล็กๆอันนี้นะต้นเล็ก
ใช่ใช่ ชื่อชื่อร้านเลยนะครับเดี๋ยวจะไปลง YouTube พอดีชื่อร้านเลยนะครับ
ตลาดใหม่พันไม้รุ่งเรืองครับ
ๆตลาดใหม่
ตลาดใหม่พันไม้รุ่งเรืองมีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรผมศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสาม เก้าเก้าหนึ่งสี่ครับ
อ่าติดต่อมาได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ต้นไม้ดีมากนะครับซื้อมาสองเดือนออกช่อมะม่วงนะ เจ้าของใจดีซื้อ
แล้วสามเดือนน่ะ
คุยงุ้งงิ้มงุ้งงิ้มนิดเดียวลดอีกแล้วครับ
ส่งมุก
อ่านะ
ส่งมุกผิดคนขอโทษ
อ่า
อย่าเล่นกับประธานอย่าเล่นกับ
น่าจะได้กินมันออกช่อมาเลยครับเนี่ยมีลูกติดเลย
เออ ใช่ ผมเป็นประธานบริษัทนะคุณอย่าล้อเล่นกับผมนะครับ
ขอโทษค่ะ เอาละ step ต่อไป โรยมูลไส้เดือนนะคะ มีประโยชน์ยังไงคะมูลไส้เดือน
สร้างปรับสมดุลนะให้กับดินนะครับ แล้วก็ปรับค่า พี เอช ของดิน
แล้วเราปรับสมดุลเศรษฐกิจยังไงอะ
ทำให้ดินร่วนซุย ฮะ
เอาไปใช้ปรับสมดุลเศรษฐกิจได้ไหม
อืมต้องก็ให้ประยุทธ์นะอันนั้นนะ
โอ้โห
ต้องให้ประยุทธ์ปรับนะ คนอื่นคงปรับอะไรไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวปิวนะไม่หารนะ
ฮะ
ไม่หารนะ เต็มใจปะเนี่ย ไม่เต็มใจด้วย แต่คนนี้เต็มใจนะ
วันนี้เรามีการละเล่นจุดรอบกองไฟ ต้อนรับ ต้อนรับแขก ต้อนรับญาติ ต้อนรับน้องๆ
หายหนาวเลย โอ้ไอ้บ้านปืนมีเปล่า
ที่สุพรรณหนาวมากก็ต้องจุดไฟ
โอ้โห พี่น้อยมึงก็ไว้ใจเลยไฟเลยมึง กองละสี่สิบบาทด้วยเนี่ย เผาใหญ่เลยมึงมันใหญ่เลย
จุดทำไมคะเนี่ย จุดทำไม จุดคลายหนาวเหรอ เออ ไม่มีใครตอบเลยท่านประธาน
อะ
จุดทำไม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่านี่มาอีกแล้วดูดิ
สนุกเขาอะ
นึกถึงเด็กๆไง
ลากไปดิลากถอยหลังมาหน่อย
หน่อยคิดถึงเด็กๆไง เล่นรอบกองไฟ สุพรรณหนาวมากต้องจุดไฟเลยนะคะ ตอนนี้สิบแปดองศา
โอ้โหเขาเคยกันเสร็จแล้ว
<laughs>
พอแล้วเปลือง วางฝาติดไฟ
โอ้ยร้อนแป๊บเดียวหนาวแล้วอะไฟดับหนาวเลยอะ
กับบังตาใครคิมจะไปนอนกับบังตา
โน่นกูกางเต็นท์ให้อันหนึ่งตรงท่าน้ำเลย เพื่อตื่นมาเนี่ยไปอยู่กับปลา
โอ้คิมเป่าแรงดูดิไฟลุกเลยอ่ะ มอดไปแล้วนะ อ่ะจริงอ่ะเมื่อกี้มันมอดไปแล้วคิมเป่าดีลุกเลยอ่ะ
โอ้โหไฟลุกเลยอะคิม
เออฝาแข็งมีอ่ะ
โคตรเยอะอ่ะ
ดูดิ หมดแล้วมั้งแล้วก็ติดอยู่กับแดดตลอดเลย
อะไรอ่ะ
แข็ง
มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่แข่งในกระติกอ่ะ
ดีป่ะ
ละลายหมดแล้ว ละลายหมดตั้งแต่เย็นแล้ว
เอานั่งเอาถ่ายรูปไม่ได้วิวก่อนเออ ได้บรรยากาศก่อนชุลมุน เวลาเข้าไปดิ ไม่มีเลย มีเลยอ่ะ
ลำปางหนาวมาก
บ้าไปถ่ายรูป
อันนู้นไม่มีเหรอ
โน่นถ่ายให้ติดลงลิเกข้างหลังด้วย
ฮะ ปีกนู้นก็ไม่มี มันไปไหนหรือเปล่า
มีที่มันมัดปากไว้อะ
มันละลายหมดแล้วอ่ะ
กิมนู่นที่ว่าง
พี่ก็ลากไม่ไปช่วยเขาลากไป
นั่งข้างพี่ออมว่างไป นั่งข้างพี่ออม
ไอ้กิมเจอกี่อะไร เจอกี่อะไร
เบ่งมากตดทะลุออกมานะมึง
ลากลากมาตัวปิวเลยแต่
ได้คอนเทนต์อีกแล้วได้คอนเทนต์ นี่ทำเบอร์ด้วยทำเบอร์ด้วยอ่า